เด็ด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 
ได้มาเนาะ
เด็ดจุดจุด71 71เอาเลยลูกปี
แน่นอน ร้อยเท่าใด
119 ปี
โอ้
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ สถานที่แห่งนี้ตาม ที่มีคนบอกเล่าให้ผมฟังนะครับเขาบอกว่า ของสิ่งที่ลี้ลับนะครับมาไว้ในต้นนี้นะครับมาไว้ในต้นไม้ เขาเรียกว่าต้นผีโพง ผีโพง เราจะเข้าตรงไหนดีเนาะนี่ เราจะเข้าไปตรงไหนดีนะครับ ต้นไม้ต้นใหญ่มาก แถวนี้เป็นป่าลึก นะครับ ผมเข้าทางไหนนะ เข้าตรงไหนเนาะนี่เนาะ เข้ามาแล้วก็ไม่ได้ลบหลู่เด้อสิ่งที่ ศักดิ์สิทธิ์อยู่แถวๆนี้ เพื่อมาหาตัวเลขให้กับ FC ให้กับคุณผู้ชมกันนะครับ ใครเข้ามาแล้วขอคนละไลค์ขอคนละแชร์เด้อสิ่งที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ชมคลิปนี้ให้จบด้วยนะครับผมได้ตัวเลขเด็ดๆแน่นอนนะครับเขาบอกว่าผมมาที่นี่ครั้งแรกนะครับ
เดี๋ยวไปเอาเหล็กในหูบึ้งคือบ่เห็น
อะไรยายบุญ
แถวนี้
น้ำไหล
สมัยแต่ก่อน
จ้า
เป็นยังไง
สมัยแต่ก่อนเขาว่า
ยุงก็เยอะนะ
อะไรนะเขาเรียกว่าผีโป่งผีโป่งอ่ะ
ผีโพง
ผีโพงเออ
อ๋อ
ยายคนสวยเนาะ
ผีโพงหรือผีโป่ง
ผีโป่ง
ผีโพงผีโพงอ่ะเนาะ
ผีโป่งเออผีโป่งแต่เฮาสิพิมพ์จังได๋ผี
ขนาย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เขาเอาผีโพงนี่แหละ
ผีโป่งผีโป่ง
เออผีโพง
ผมเอาคือ
ผีโป่ง
ผีโป่งผีเป่า
เออผีบ้านผมก็เอิ้นผีโป่งเลย
เอิ้นผีโป่ง
บ่
อืม
หน่อย
บอก
แม่นบ่เอื้อย
แสง แม่น
อ่ะ
ผีโพงเขาว่าผีโพง
อยู่นี่เฮียนหลายว่าซั่นดอก
เป็นแสงหน่อยโยด
อืม
ม
โยดโยดี
ไอ้พวก
เคยเห็นอยู่ค่ะ
ทำสะพานเนี่ยเขามาขอ
เคย
ถูก3 ตัวนะ
เคย
เขาเคยถูก 3 ตัว
เคยมีคน
แ
ขอ
โอ้
ล้วพอดีเขายกบ้านนี่ตรงนี้แหละ
ที่ไหน บ่
พอยกบ้านให้แล้วพอดี พวกเขาไปกลับ ไปบ้านไม่รู้ใครมาทุบบ้านเขาทิ้งอ่ะ
อ้าว โอ้มีคนทุบ
แต่ก่อนนะ
แต่ก่อนนานยังใหญ่
โอ้กี่ปีละโบ หลายปีแล้ว
อืม หลายปีแล้ว
บ้าไปโด
ยายมันจะออกแสงตรงนี้เลยบ่
อันนี้ยายไม่เคยเห็นแต่คนเฒ่าคนแก่เขาพูด
เขาพูดว่าตรงนี้
อื ม
ตรงนี้เขา
เยอะ
เยอะ
อืม
มีผีโป่งตอนกลางตอนเย็นแบบนี้ยายก็นอนอยู่ไรได้ยินไหม
ได้ยินเสียงเด็กร้อง อืม
ร้องเอาว่าเอาว่ามันมีไอ้
อืม ไม่ไรสด
มันมีมันให้คนเห็นนะไม่ใช่ไม่ให้คนเห็น
อืม อืม
เวลาเขาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเวลาควายมาตรงนี้มันจะวิ่งเลย
อืม
ควายจะวิ่งหนีเลย ไม่รู้มันตื่นอะไร
ไม่ตื่นอะไรอันนี้ไม่รู้
อืม
เป็นเจ้าของเจ้าของก็มี
เอ้า งั้นยายเราเริ่มดีกว่าเพราะว่ามัน
ทำพิธีเลยเดี๋ยวจะมืด
เอาในชุด
มืดแล้ว
เมนข้างนี้ไหม
ของกินขอกิน
เขามาขอกิน
ก็มาขอกินก็ขอดีๆเป็นไรมาทำให้ปากบิดปากเบี้ยวก็เลยยินยอมว่าถ้าหาย ก็จะเซ็นไหว้ให้กินหัวหมู
อืม
จะยกบ้านให้ก็มาเซ็นไหว้เขาก็หาย
อ๋อ
เขาก็ดีขึ้น
เอามาเซ่นไหว้ก็ยกบ้านให้
ยกบ้านให้เขา แต่ก็ยกในปี๊บเนาะ
อืม
ยกให้เขาก็หัวหมูตัวหนึ่ง เขาก็ พอวันสองวันเขาก็ปากก็ดีขึ้น
อ๋อ
ใส่กางเกงขาสั้นมากมือนี่เอา
สมผืนนะ
ยายทำพิธีแล้วครับผมขอคนละไลค์ขอคนละแชร์นะครับ
ครับถ้าคิดว่าคลิปนี้
คนละไลค์ละแชร์เลยค่ะเด้อ
ตัวเลขนี้
มาที่นี่ครั้งแรกเนาะ
ครั้งแรก
ได้ยินว่าเฮี้ยนจริงๆ
อืม
ภควันตังภวเทมิ
นี่วันนี้
สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังโนสา
อ่ะ
อย่า
มิ
สาธุจะได้เงียบแล้ว
เคยทำเส้นเรา โอ้ยอย่าทำ
ปฏิปันโนภค
ครับผม
เส้น
วโตสาวกสังโฆสังยัดจุดเจ็ดยัดจุดเจ็ดยัดจุดเจ็ดยัด
เอ้ย
ยัดจุดเจ็ดยัดจุดเจ็ดยัดจุดเจ็ดยัดหยุด
เคยเผลอบ่แต่ดึงไปหยุด
หยุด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  หยุดก่อนหยุดหยุดหยุด
ยุยาเจ้าโนเด้อยาเอ้ย
หยุดยัดหยุดยัดเย็ดเย็ดเย็ดยัดหยุดเย็ดเย็ดหยุดเย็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 ดหยุดเย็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 ด
อย่าบืนบ่ดุงตะไม้กันอย่าบืนดุงตะไม้ก่อนเตะก่อนเตะเจ้าตรงตรง
ยัดหยุดเย็ดเย็ดเย็ดหยุดเย็ดยัดหยุดเย็ดยัดหยุดเย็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 ด หยุดเย็ดหยุดเย็ดหยุดเย็ดเย็ดเย็ดหยุดหยุดหยุดเย็ดหยุดเย็ด
ตบตบ
ยัดหยุดเย็ดเย็ดหยุดเย็ดเย็ดตัดหยุดเย็ดยัดหยุด
มนมน
หยุดเย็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 ดเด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 ็ดหยุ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 ดดัดหยุด
มัก เด็ดๆนี่แหละครับ
มักเด็ดเด็ดแล้วจึง
ดัดหยุดดัดหยุดเด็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 ด
ได้มาเนาะ
เด็ดหยุดดัดหยุดดัด71
ฮะ
ฮะ
71 เอาเลย
โอ้ย
71
71ตัวสองตัวไม่เอาสาม71
ว่าย
71เอาเลยลูก
71 เอาเลยลูก
71ถ้าถูกอย่าลืมนะ
แน่นอน
ครับ
อะไรครับ
อย่าลืม
อันหยังเนาะ
นี่มองเห็นไหม
บ่เห็นแล้ว
มองเห็นไหม71
อืม
แน่นอน
ก็มองไม่เห็นแล้วถึงถาม
ไม่ได้โกหก ไม่เมื่อเคยไม่มีใครเคยมา ไม่มีใครเคยมาดู ไม่เคยใครไม่มีไม่มีจริงๆเพิ่งมาเนี่ยดีอกดีใจ อยู่ทุกวันไม่มีใครจะมาคุยด้วย
ครับ
อยู่คนเดียว อยู่คนเดียวลูกหลานไม่มี ไม่มีลูกไม่มีหลาน
ลูกหลานไปไหนหมด
นี่ มันหายหมดแล้ว
ผู้ใดน้อมานี่ครับ
มันไปสร้างเนื้อสร้างตัว
ผู้ใดมาน้อ
ปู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 ขนาด ปูขนาด
ผู้คณะ
ปู่ขนาย
ปูปูปูแก่แล้วลูก
ครับ
แก่แล้วมันหลายปีแล้ว
แมน
ปูแก่แล้วลูก ปูแก่จริงๆ
ครับ
ลูกหลานมีครอบครัว
แก่แล้ว
71 71
หมดแล้ว
71
71ซื้อเอาเลย
แน่นอนบอก แน่นอน
โอ้ยลืมเอากระดาษมา
แน่นอนจับมือถ้าไม่เชื่อ
จับมือเลย
จับมือ
จับมือเลย
ปู
จับมือจับมือ
จับมือ
71 71 ตรงตรง
ถ้าตรงตรง ตรงตรงๆ
อืม
71
เอาบ้านสวยๆเนาะ
71 71 71 จำไว้ให้ดี
อืม
จำไว้
71 71คอแห้งคอแห้งรู้ไหม
อืม
คอแห้งถ้าถูก
ถ้าทุกข์
อย่าลืมล่ะ
ไม่ลืม
ไม่ลืมแน่นอน
อ่า
ไม่ต้องพูด
อยากได้อะไรเนาะถ้า
ไม่ต้องพูด
อยากได้
ถูกนี่
อย่าเพิ่งคุย
อะไร
อย่าเพิ่งคุย
ให้มันเข้าก่อน
อืม
อ่า
ให้เข้าก่อนถ้าไม่เข้า
ก็ไม่ต้อง เอาเนาะ
ไม่ต้องเอาอยู่อย่างนี้แหละ
อืม อืม
อยู่อย่างนี้สมนำหน้า
โยนลงน้ำเลย
อยู่อย่างนี้แหละคนนี้
ถ้าบอกไม่เข้าอยู่อย่างนี้แหละ
ถ้าบอกไม่เข้าถ้าไม่จริงอย่ามาพูด
จะไม่มีบ้านอยู่ได้ถ้าไม่เข้า
ถ้าไม่จริงถ้าไม่เห็น ถ้าไม่จริงถ้าไม่เห็นอย่าบอกลูกบอกหลาน
ต้องบอกตรงๆ เดี๋ยวลูกหลานเสียเงินเสียทอง
นี่มันจริง
อืม
มันจริงจริงเลย
อืม
ว้ายหิวน้ำ
อ้าว
กินน้ำก่อน
โอ้ปูขนาด
ปูขนาดเขาหิวตั้งนานแล้ว
ปูขนาด
โอ้ถูก
<laughs>
น้ำนี่นั่นน่ะ
ทั้งถูกทั้งน้ำเลยนั่น
ถูก
เออ
เอาสองตัวก่อนลูก
ฮะ
ไม่ต้องเอาเยอะ
เอาแค่นี้เลย
งวดนี้เอาแค่นี้ก่อน
อ๋อ
งวดหลังค่อยเอาเยอะ
ครับ
ทีหลัง เดี๋ยว
ปูขนาด
มันเข้ามาจริงๆไม่ได้ตัว
อืม
โบตัว
อืม
ตัวโบเป็น
อืม
แน่นอนจริงๆ71แน่นอน71แน่นอน71 71 71 71 จริงๆ
อืม
จริงๆเลย71 71 71ถ้าไม่เชื่อ กี่วันมันจะออกคอยดูนะมันออกเลย
โอ้
71นะบนหรือล่างอันนี้แล้วแต่นะ
71ครับ
อืม
แล้วแต่บนหรือล่างแล้วแต่นะ เดี๋ยวดูก่อน มันจะให้สองตัวหรือสามตัว
ให้
เอา
ขอเอาให้ยายสามกลัวหาลูกหลานจะยายบ้านยายต้อง
ไม่ต้องเอาหรอกลูกไม่ต้องเอา
เอาแค่นี้บ่ครับ
เอาแค่นี้71ตัวเดียว
โอ้
71ตัวเดียวไม่ต้องเอามากงวดหลังค่อยเอาอีก
อืม
ให้งวดเดียว
อันให้ลูกหลาน
71
โอ้ให้มั่งวันเดียวเนี่ยบอกครับปู
ถามลูกหลานถามแน่ค่ะลูกหลานถามแน่
ไม่ใช่ให้ตัวเดียว
มาครั้งแรก ครับ
อ๋อ
ให้ตัวเดียวเอาเลย71 71 71เท่าไหนไม่เอาก็แล้วแต่
ครับ
คนนั้นก็มองไม่เห็นนะ
ครับ
ตาบอดบอกแล้วว่า71 71 71จริงๆ 71 71เอาเลย71 จริงๆให้ตัวเดียว
จริงๆ อื ม
71 ย้ำ
ไม่ต้องให้เยอะ
ซื้อเลยอ่ะ FC
ไม่ต้องให้เยอะ
FC ทางช่อง
ปูซื้อว่าหยังเนาะค่ะ
ซื้อเลยเด้อ
ปูไอ้หยังบอกแล้วบอกว่าปูอะไรนะปูอะไรนะปูอะไรบอกชื่อด้วย
ปู
ไม่เคยมาไม่เคยมาเพิ่งมานี้มาดูว่าปู่อยู่ยังไงกินยังไง
อืม
ปู่อยู่ยังไงกินยังไงปู่อยู่มีความสุขมีความเจริญไหมบอกลูกบอกหลานหน่อย
อืม
เพราะอย่างนั้น
ปู่
ครับ
แหละถึงอยากมาหาว่าปู่อยู่ดีมิ
บอกให้ลูกให้หลานรู้ลูกหลานจะได้มาดูว่าปู่อยู่ยังไงกินยังไง
ลูกหลานจะได้มาดูแล
อืม
ปู่อยู่ยังไงกินยังไงอยู่มีความสุขมีความเจริญปู่รู้จักหวยรู้จักเบอร์ พูดเป็นความจริงถ้าโกหกไม่เอานะปูนะไม่เอาปูอะไรปูอะไรบอกแกลูกหลานด้วยลูกหลานจะได้เรียกถูก
ครับ อืม
คันที่เตปิดิง
อืม
อ้าวเชื่อไหม ถ้าไม่บอกไม่รู้ทุกวันนี้เขาไม่พูดภาษาสวยนะ
อืม
ทุกวันนี้เขาพัฒนาเหมือนกัน
อืม
อืม
พูดเสียม
พูดเสียม
พูดเทียม
พูดเสียมนะปู่พูดเสียมนะ
อ่าอ่า
ไม่ใช่พูดไทยพูดเสียม
อืม
พูดเสียม
เสียมมันเป็นยังไงรู้ไหม นี่ปูอะไรปูอะไรบอกว่าปูอะไร
ปูชื่ออะไรเนาะปูชื่ออะไรเนา
เอ้ย
ปู่ชื่อ
ะ
ปูชื่ออะไรบอกให้รู้ด้วยอจิละปะอังกอยเลียกามังโกเลเจียอังโกละโมกีอีอังมังกอยเจาะละมออังกุยเปียเกียลังอ้อยกอยซุยอุยมวยละกุยมวยละอากะเลียโกละกิละกังละกุยละมีละปะละปอยละปีละปัง
อะไรถึงจะ มา ชุหลังถึงจะเรียกถูก
มวยกจุรีกมังอังโปละเรียเรียเซอุลิอิสเอลโอลอีลอัลโอลเอีย ละอุลอุลอุลคราวนี้ละจะโด่งจะดังแน่นอนลูกแนวดัง้ดังดัง
โอ
โอ้ย
แน่นอน
อืม
สาธุ
สาธุสาธุให้ออกจริงๆ
ดังแน่นอนดังแน่นอนดังแน่นอน
สาธุ
ให้มันตรงๆเด้อปู่เด้อจะได้บ้านอยู่
ปู่บอกว่าดังก็ดังเด้อเด้อ ปูขนาดปูขนาดปูขนาด
ปู่ขนาด
ปู่ขนาย
ปูขนาด
ปูขนาด
ปู่ขนาด
ปูผีโป่งปูผีโป่ง
โอ้
ปูผีโพง
ปูผีโป่ง ปูผีโป่งนะเดี๋ยวปู่จะไปเล่นโบกเล่นไพ่
ปูผีโป่ง
อ้าว
อ๋อ
ปู่จะไปเล่นโบกเล่นไพ่ปู่ไม่เคยอยู่เฉยๆปู่เที่
โอ้ อืม
ปูขนาด
ยวเล่นโบกเล่นไพ่
เอาให้ชนะเด้อปู่
เล่นไฮโล เอาให้ชนะเอาได้เงินได้ทองอยู่ทุกวันเนี้ย
อืม
ปู่มีทรัพย์สมบัติปู่มีทรัพย์สมบัติ
โอ้
เปิดให้แกลูกแกหลานด้วย
ปูอายุเท่าใดเนาะปู
เอาปู่อายุเท่าไหร่แล้วปู่100 กว่าปีแล้วลูก
โอ้ร้อยเท่าใดเนาะ
อืม
100 กว่าปี100 กว่าปี100 กว่าปีดูก่อนอย่าถามทำไมอายุให้แล้ว71 71จะเอาทำไมอีกอายุ เอาทำอะไรอายุ
อยากรู้อายุ
อยากรู้อายุนะปู
อยากรู้อายุ
ปูปู
อายุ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  จริงๆปูอะไรปูขโปงปูผีโป่งปูผีโป่งแต่ก่อนเนี่ยแม่สุดยอด
สุดยอด
สุดยอด
อื
จริงๆเลย
ม
บางคนมาตอนนั้น
อืม
เด้อปู่จะเล่าประวัติให้ฟัง
ครับ
ประวัติ
จะ รีบไหม
อืม ก็ไม่รีบครับ
ไม่รีบครับแต่
ถ้าไม่ค่ำ
บอกพูดประวัติให้ฟังแต่ก่อน ปู่มาอยู่ตรงนี้ลูกหลานปู่เยอะแยะ
ครับ
แต่ทุกวันนี้บางคนก็ตาย
อืม
บางคนก็ ไปหาทำมาหากินไปเรื่อยๆเหมือนมนุษย์เราน่ะลูก แต่ปู่ไปตรงนี้ไปไม่ได้เพราะปู่ไม่สงสาร
อืม
อืม
สงสารบ้านช่องห้องหอสมัยแต่เก่าแต่ก่อน หลายปีแล้วนับไม่ถ้วนว่ากี่ปี
อืม
ปู่ก็จำไม่ได้คือปู่สติไม่ค่อยดีแล้ว
อ้าว
คืออายุเยอะ
อืม
100 กว่าปีนะ
อืม
ร้อย
100 กว่าปี
อัลไซเมอร์อะไร
ร้อยเท่าใดเนาะ
119 ปี
โอ้ 119 ปี
โอ้
เอ้า119 ปีจริงๆลูก
อ๋อ
โอ้119 ปี
119 ปี จริงๆเลย 119 ปี
มีปากกา มีปากกา
จริงๆไม่ได้โกหกนะ
กระดาษกระดาษกระดาษมาแล้ว
มีกระดาษไหม
119 ปี จริงๆ
ผมลืมในรถ รีบ
อืม
อยู่นานแล้วปู่อยู่นานแล้วแต่ปู่อยู่ตรงนี้ไม่เคย
119 ปี มีเลย มีไหมใครมีจังเลขหนึ่งไหมขอมาหน่อย
เดือดร้อนให้ใครไม่เคย ถามลูกถามหลานลูกหลานก็มาเดินไปเดินมา
มีเลขหนึ่งไหม
โอ้ย ดีๆเลย
ไม่มีกระดาษ
เนาะ
มีไหม
น้ำก็อยู่ตรงนี้
มีไหม ดีแล้วก่อน
อารบกลิเกอังโกลิเกอิลอุลอิลเอลโอลิเกมาอังโกลิเกอังโกอากิเลเลเมเก
โอ้นี่ถ้าได้นะนี่นะใบตอง นะครับ ของโพมอ่ะ
เว้ยยงเจงยังยังยูยงโยยิงยะโยโยยิยะยุยะยังโยยียัง
เพราะของโพมนี่มา
โยยียังโยยะยะยงโยโยยังยะยะยังโยโยโยนะ
เพชร
โยโยโยยะ ยะลูลูยะลาไลลูเลีย
ของโพม
ของภูมิ
ไกโกเลียมโกลิปิอัปโปลกิละมังโก
แกะของ
ทรัพย์สมบัติปู่อยู่ตรงนี้ ไหโบราณ
ไหโบราณอยู่ตรงนี้
จ้าไหโบราณอยู่ตรงนี้
ครับ
อยู่นานแล้ว ไหโบราณทรัพย์ของปู่
แต่ทำไมปู่ไม่ขึ้นมาให้ลูกให้หลานเห็น
ไม่มีใครมา พูดมาตบมาแต่งจะขึ้นให้ทำไม
ตกแต่งแบบไหนปู่
อย่าเพิ่งคุย เดี๋ยวให้มา2-3 งวดก่อนจะคุยให้ดู
อ่ะเบิ้งให้คักๆเบิ้งให้คักๆ
มีทางขนมนมเนย
ม้าช้างก็มี ม้าก็หายหมดช้างก็หายหมด
หายไปไหนหมดปู่
ไม่รู้ใครเอาไปไม่รู้ หายหมด ม้าก็มีช้างก็มี แต่มันหายหมด ของเก่าของสมัยเขายกบ้านให้แต่ไม่รู้ใครมาตีไอ้คนคนนี้
โอ้
เดี๋ยวลูกหลานถูก3 ตัวลูกหลานจะซื้อมาให้ไหม
ปู่ไม่มีบ้านจะอยู่ปู่ไม่มีบ้านจะอยู่ ปู่ไม่มีบ้านจะอยู่ไอ้คนอื่นเขามาทุบทิ้งให้หวยแล้วเข้า3 ตัว เขาได้เงินแล้วเขามายกศาลให้ปู่ พอดีไอ้คนใจบาปมันมาทุบทิ้ง
อืม
ทุบทิ้งเลย
เอาใหม่ปูเอาใหม่
เอาใหม่เนาะปู่เอาใหม่ปู่ให้
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ครับ
ตรง
ปูเอาใหม่
เอาใหม่ครับผม
ๆปู่ให้ตรงๆถ้าปู่ให้ตรงๆจะยกเลยยกเลยปู่ไม่ต้องเสียดายหรอกถ้าปู่ให้ตรงจริงๆไม่เสียดายหรอกปู่
ของเก่าของเก่าอยู่ตรงไหนก็บอกลูกบอกหลานเด้อลูกหลานอยากรู้อยากเห็น
ขอให้ปู่ พูด มีสัจจะพูดมีความจริง บ้านปู่ทั้งสดสวยงดงาม ไอ้คนใจบาปมันมาทุบทิ้ง
มันเป็นขึ้นอยู่ ตัวไหนเนาะ
1771
1771
1771กลับด้วยลูก
อืม กลับด้วย
จริงๆแน่นอน
จริงๆเหรอ อ๋อ
71แน่นอน71แน่นอน71แน่นอน
อืม
71แน่นอน71แน่นอนแน่นอนแน่นอนสุดยอดแน่นอน 71
ไหนเพชร
โอ้
71แน่นอน
อืม
71ให้ไม่ซื้อก็แล้วแต่นะ
ครับ
อืม
ให้แล้ว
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 ครับ
ถ้าอยากได้เงินก็ซื้อเอา71
ซื้อเลยเนาะ
อืม
71 นะ
ปู่ ซื้อให้ถูก
รีบซื้อเดี๋ยวมันอั้นลูก
จะได้ยกบ้านให้ปู่
รีบเอาเดี๋ยวมันอั้นปู่บอกแล้วสุดแน่นอนจริงๆยังไม่ได้ทำอะไรเลยปู่ให้เลย
อืม
แน่นอนปู่พอใจปู่ก็ให้
ก็พอใจเนาะ
อืม
แน่นอน
ได้ของกอกของกินผลไม้มากมายเยอะแยะเลย
ผลหมากรากไม้เดี๋ยวงวดหลังปู่เป็นคนถือศีลปู่ไม่กินเหล้า ปู่ไม่กิน
อ๋อ ครับ
จะเอามาถวายปู่ก็ไม่เอา
วันนี้แหละที่มานี่ปู่ภูมิใจได้กินของอมของหวานผลไม้มากมายน่ะ
ไม่รับ กินของหวานเนี่ยขนมทีหลัง ถ้ามาเอาอีก ผลหมากรากไม้มีขนมน้ำส้ม แค่นี้ละลูก
ครับ
ไม่เอาเหล้าเมายาไม่เอา ไม่กิน
อ๋อ
ไม่เอาไม่รับ ปู่ไม่รับ ไม่รับของมึนเมา จริงๆซื้อละ71ซื้อนะ71นะ
ครับ
71 71 71 71 71สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุนะครับ FC 7171ตัวเดียวแขนๆเลย แต่เลข119ก็คือเลขอายุเนาะ
อายุเพิ่น 119ปี
อายุปู
อายุ119ปี
นะครับไอ้นี่เขียนกันไว้ซื่อๆเนาะ
เขียนกันซื่อๆแต่ให้เข่งๆเลยก็คือ
แต่ว่า เข่งเข่ง
71
17นะครับ เอาแคปหน้าจอไว้เด้อครับท่านผู้ชม เอา
เดี๋ยวไหลมาทางพี่ไปถึงไหลไปเรื่อยๆเนาะ
ครับ
มาอย่างสี่เนาะมา ไปละ นี่นะครับ
ขึ้นไปห้อง
เอ้ยจ่าดูปู่เอ้ยเจ๊บานเจ๊เจ้า
71 เข่งๆอายุเพิ่น 119ปี นะครับ 71
บานเจ๊เก่าเด้อ
71แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ